เริ่มเป็นโรคกระเพาะนะคะ ตั้งแต่อายุ 15 จนถึงอายุ 33 ปีนะคะ ใช้เวลาทรมานกับโรคนี้อยู่ประมาณ 17 ปี รักษามาจนเกิดอาการท้อโรงพยาบาลนะคะ ทั้งรัฐบาลทั้งเอกชน ทั้งคลินิก ก็มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักด้วยความที่เป็นเพื่อนแล้วเรามีความไว้เนื้อเชื่อใจว่าเพื่อนคงไม่ถูกคือเพื่อนคงไม่หลอกเราอะค่ะ ทานข้าวไปปุ๊บมันเลยโล่งๆออกมาเลยค่ะทำให้เรารู้สึกว่าความสุขกลับคืนมาอีกแล้วเหมือนสมัยเราที่เราไม่เจอปัญหาตรงนี้นะคะ ก็เลยเริ่มเชื่อและเริ่มศรัทธาและทานต่อเนื่องเรื่อยๆจนกระทั่ง1 เดือนผ่านไปอาการที่เป็นอยู่จนถึงปัจจุบันเป็นปกติสามารถทานเผ็ดได้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยส้มตำที่เราเคยทานตอนเด็กๆ หรืออาหารรสจัดที่เราเคยทานได้มันทานไม่ได้แต่ตอนนี้กลับมาทานได้แล้วค่ะเป็นปกติค่ะ หลังจากที่ได้ทานเซนิตินแล้วก็ดูแลตัวเองมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ทุกอย่างนะคะ สุขภาพทุกอย่างดีขึ้น